จะรุ่นสิมากออกกบรลังกายนะเอิร์กนะครับเนาะอุปกรณ์ที่ห้องใส่มือนี่สิเป็นเป็นบาร์โฮลประตูนะครับเนาะเป็นอุปกรณ์ที่หาได้ง่ายๆในบ้านของห้องนะครับห้องประต้องไปเขาฟิตเนสนะครับเนาะแต่รุ่นก็ออกก่าลังกายมาสามเดือนแล้วจากการลดความปวดนะครับเนาะจะรุ่นก็ตั้งคอนเทนต์สองจะรุ่น่าลดความปวดนะครับจรุ่นก็เหตุมากเล3สามเดือนแล้วจะรุ่นก็สะมาอัปเดตให้ิึงนะครับเนาะจะรุ่นสีบึงลงคลิปเกาๆอยู่นี่นะครับลงคลิปเกาๆเปียบเยบเพิ่งว่า จะรุ่นนำหนักลดลงหลายตัวกนนะครบเนาะการได้ผลอยู่นะสำหรับการตั้งใจทำมาสามเดือนนะครับเนาะวันนี้เขาจะมาออกกำลังกายในเือนกันนะครับเนาะออกกำลังกายไปความกันนะครับเนาะต่อไปเป็นเกลงนะครับในการออกกำลังกายแค่ว่าตั้งใจจะเูมือเูมือนนความกระเห็นผลเปงนะครับเนาะยังได้การออกกำลังกายไปความกันนะครับเนาะสู้ๆไปความกันนั่นเป็นกำลังใจกันนะครับเนาะดันนะครับเนาะดันดันขึ้นนะครับเนาะ เดีย๋ยวเขาใส่บ้านนะครนะับเนาะพยายามโฟกัสอยู่มั่งแลหรือขเข้านะครับโฟกัสเสียซาๆนะครับบ่ต้องทดใหญ่เป็นอย่างนั้นก็คือบวชพื้นเลยนะครับเนาะเพราะว่าเฮาบ่าแข็งแรงพอจะไปวิทยพื้นเลยนะครับเนาะไปวิทยพื้นยา,ากมากเขาต่เทียบได้บ่ถึงกับสิบเทียบ อันนี้ตังสี่เขาก่สร็จสามารถที่จะพยายามนะครับพยายามโฟกัสมั่นระึกนะครับเนาะเขากับเลีงหารอ่อนนะครับเนาะว่าเขาใจหุบแขนยังไงนะครับเนาะให้มันรู้สึกว่าเระึอเขาทำงานนะครับเนาะพยายามโฟกัสเห็นได้นะครับเห็นได้ให้จังสี่มันก็ถือกับมุบแขนเขาตั้งสี่นะครับลดไหลนลงนะครับมันให้มันดูจ๋ากว่ามันดีดนะครับจ๋ากว่าไะไรมันเลยมันด ฮะพริกหาหมองนะครับเนาะพริกหางฐานะไพ่ฐานดมั่นแะวครับเนาะให้เู้สซึกว่านายต้องทำงานนะับเาะต้องเ e a ยฟาวนะครับ heat จนจนเมยจนเบาไหวนะครับเนาะซึ้ว่าไห เหมือกนะครับเนาะสึกว่าตรงนี้มันตึงน,นะครับเนาะให้ท่านใครจะทกันนะครนะับเนาะกีบสะบักเขานะครนะับเนาะ โฟกัสมันไปเองนะครับนะ ขม, ane, ขมันยืดต้องหดแสดงว่ามันทำงานนะครับเมียอยู่ในสับเนาะเนียอยู่ในหลังมันคอเดียวมันง่ายจัดขยับขาออกไปอีกนะครับเนาะ ยับาขออาไปอีกมันหนักมันหลายสิ่งนะนะ สามสนะเนาะไว้นะครับเนาะมาจุกัดเทียนนะครับแล้วแต่ว่าคนไหนทียไเดี๋ยวหนท่าที่สองนะครับเนาะไปค่ายกันครับเนาะยิงถึงนะครับเนาะ Don't need no luggage, none of the night. Don't need no stress, girl, none of the night. Just be in your sons' earth, right, sons' earth, right, girl. I want nobody but you. Girl, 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 girl. I want nobody. Oh, make you feel better If I say that songs for you when you feel down and better Shoty, I'll be there for you ก็เป็นค่นั้นครับนพยายามควกับมือนีนะครับนับเปนวปวดขียนหลายส่งว่ามันบ่ดมันไเห็นผลนะครับจเก็บหน่ออีกงหน้ไปกับไปกลอครับ I want nobody but you girl, girl, girl. Girl, girl. Girl, girl. I want nobody but you ยามเหยียดนะครับนะยายมเหยียดทั้งขางนะครับนะออกขันทั้งขางเ้างมันแฟบลุ่งขางนะเออต้องอการเสียแฟบลุ่งน้ำกันนะคะนะนนรับนะออกขันประกอบลังกายต้องเกาะครมันครบทุกส่วนเหมือนกันนะครับการเนียนมัดที่อยู่ใกล้ๆกันแตงวันจะทำงานน้ำนะครับเนาะมันจะฟกัดยางเบียดแบบอื่นที่บลุ่งกับบอมยนนะครับเราต้องกวปูไปน้ำกันน้ำนะครับเนาะ

หยักลูกไบจังน้อยนะครับนาะจะเห็นเมย์ก่าเกลอนะครับล่ะเฮ็ดซาซ่านะครับโฟกัสนะครับเฮ็ดเร็วเพื่าเห็นผลนะครับเฮ็ดซาซ่า <Come true. S 2> Hãy subscribe xưa kênh Ghiền diệp Gõ Để không คำว่าได้แข็งพูดได้แข็งแรงกับบิดพื้นก็ได้นะครับเนาะ <laughs> <laughs> Do you wanna know? Well, I've been thinking about you, and I think I have to listen because the sun is up; it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come on, you come along. So it's like luck is raining on me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far. There is so much love to give. Something's telling me this time. ครบแล้วนะครับเนาะออกกำลังกายง่า,งงายๆสไตล์เะรุนนะครับนะเนาะเ้ามต้องออกหักโหมตัวเ้าออกสะสมไปเรื่อยๆนะครับเนาะแบบว่าการห้าออกหักโหมหลายเา้าบาดเจ็บเขาจะขีดข้านมนาะออกกำลังกายอีกนะครับออกกำลังกายหนื่อยๆมือไม่เขาก็มาออกอีกเนาะมือไม่เขาก็มาออกอีกสะสมออกนะครับเนาะค่อยๆเผาผ่านไปเรื่อยๆยกันผู้ใดก็ว่า คือบอไปวิตพื้นเพราะว่าขันเ้าไปวิตพื้นเลาก็เห็ดบ่ได้หลายเทียนะครับย่างมากับเห็ดได้ซีดเทียแล้วก็เมียแล้วนะครับเนาะมันไม่เห็ดจังสี่เ้าก็ค่อยๆโฟกัสนะครับเนาะค่อยๆโฟกัสไปเรื่อยๆร่างกายห้องก็จะบ่กบาดเจ็บมันก็ติมันในการเห็ดนะครับเนาะขันเ้าไปวิตพื้นเลาเห็ดได้สามชีเทียแล้วก็เมียเลาก็ใจออกนะครับขันเ้าไม่เห็ดจังสี่เ้าเห็ดได้เรื่อยๆเ้าก็บ่เมียเ้าก็บ่ใจออกนะครับจะรุ่นล่องไปวิตพื้นแล้วเนาะเห็ดได้ซีดเทียกับเมียกับกับเศร้านะครับ แต่ใจอ่อนเพราะเขาเดบวบไหวเนาะเพราะเขาร่างกายเขาอ้วนเขาก็ไปวิตพื้นเขากำบวไหวครับเขาต้องเฮ็ดแบบง่ายๆสักก้อนให้ร่างกายเขามันชินสักก้อนเขากำลัไปวิตพื้นนะครับเนาะเฮ็ดง่ายๆสไตล์จะรุ่นก่อนนะครับจังเดียก็กดไลค์กดแชร์ให้กันเนะครับเนาะติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะครับเนาะสู้ๆนะครับนะ่าสู้ๆครับ